สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะนะครับ มาอัปเดตบอสบอยซอแอนน้องพลอยน้องเพชร สำหรับเสาร์นี้นะครับวันที่4สำหรับเมื่อคืนนี้เล่นส่งท้ายนะครับอยู่ตลาดกินซ่ากินซ่ารังสิตบัดนี้โอ้ยมวนซืนโฮเซลตั้งแต่ เศร้าๆผลพี่น้อง มาเบิ่งความน่ารักพ่อแม่ลูกสิเป็นแบบใดจังใดนะครับ
ไปแล้ว
อึ๊บ
หาย หาย
หายหาย
นี่หน่อย
เอา
ช่วยด้วย ต้องจับใคร
เออผู้ใดเป็นเสือคำล่ามมาหัน เอาไหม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  เอาหนึ่ง หนึ่งสอง
หาย เพชรแม่หายแล้วเพชร
เป็ด เพชรอยู่ไหน
ท่านั่งเล่นท่านั่งเล่นโทรศัพท์
โทรศัพท์ใครลูก
ไม่ว่างเล่นโทรศัพท์อยู่ก็
โทรศัพท์ไหม
ไม่ว่างหนึ่ง
มานางเล่นคือย้ายนะ
เพชร
ไปไปไปเอาแล้วไปย้ายไปโน่นก่อน
เพชร หนึ่งสอง
ไปไปไปเลยไป
หาย
ไม่เอาไม่เอา เออนั่งนั่งแป๊บนึงดูพ่อหายเฮ้ยเห็นแต่แขนแม่เฮ้ยช่วยด้วยนะโอ๊ยช่วยด้วย
น้องพลอย
เร็วเร็วเร็วช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มันนั่งท่าเดียวกัน มันนั่งท่าเดียวกัน เอาไปดูไปดูไปดูแม่เป็นไรไปดูแม่เป็นไร
เขาบ่สนใจแล้ว
โทรศัพท์แม่
ขออะไรลูกขออะไรอ๋อเดี๋ยวยายให้อยากนั่งเล่นเหมือนกันเมื่อกี้นี่เดี๋ยวยายจะเอาโทรศัพท์ยายให้เอาเครื่องหนึ่งยายไปไหนนะ ไม่ยาก
เอามามาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มาเอานี่น้องเพชรมาเอานี่
เอาอยากไปนั่งอ่ะนั่งตรงเหมือนกันจ้า
อยู่นี่อยู่นี่
จ้า
เอานี้เอานี้
ตรงนั้นนะ
เพชรมากินนมนี่มาลูกมา
อันนี้นี่เอาขวดนี้เร็ว เอาขวดนี้
เออ
จ้าก่อน อ่ะเอาขวดนี้เอาขวดนี้มา
อ่า
โอเค
จะกินแล้วเหรอ
มา
ถ้ากินก็คือนอนเลยนะ
มานอน อ่ะโอเค
น้องพลอยเอาไหม เอาไหมคะ
ให้นั่งเล่นโทรศัพท์
โอ
จะนั่งเล่นมุกนะเห็นที่ยายเลย
้
เออ อันไหน ดูซิดูซิ ใครโทรมาโทรนะรับหน่อยรับหน่อย ดู
โด โด
จะมา
ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวจะมาโอเค
เอามาดื่มมา
ฮัลโหล
เล่นโทรศัพท์กันเล่นโทรศัพท์กับแม่หน่อย
ฮัลโหล
โอ้แม่โทรมาแม่โทรมา
พลอยเหรอ
เอาละ
อ๋อพลอยเหรอ
จ้าจ้า จ้า
พลอยเหรอคะ
เขิน
พลอย
น้องพลอย
พลอยอยู่ไหน
พลอยอยู่นี่
พลอยอยู่ไหนอ่ะ พลอยกินนมไหม พลอย
จ้า
ฮัลโหล
กินนมเปล่า จ้าพลอยกินนมเหรอ เอา
ของย่าเหรอลูกของย่า
ไม่ยากขนาดนี้
รับตาอะไร
ฮัลโหลพลอย
จ้าก่อน
จ้า
ไปกินกับแม่กินกับแม่
มาพี่
โอ้ไปหาแม่นะ
นี่ไปกินกับแม่
มาพี่
พลอยพลอย
ไปหาแม่นะไปหาแม่นะลูกนะไปหาแม่นะคะไปหาแม่ไปหาพ่อไปหาพ่อไปหาแม่ นะคะ ไปไหม ไปก็ไปสิ
กันเกี่ยว
ไปหาแม่นะหนูไปนั่งอย่างนี้กับแม่นะแม่แอนนะลูกนะหนูไป
กินนมอยู่
เก่ง
นั่งอย่างนี้นะ
เก่งแง่งโลด
โอ้ไปจับหูแม่ไปจับหูแม่หูแม่ก็มีไปลูกไปจับหูแม่ไป
อย่างนอนอันนี้มันจำ
ไปหนูไปหาแม่ไป จับหูแม่แอนเด้อ หูแม่แอนก็มีนั่นนั่นนั่น นั่นดูหูแม่แอนนี่ เอาแม่นั่งลงแม่นั่งลงแม่นั่งลงสิ แม่นั่งลงแม่ แม่นั่งลงแม่ แม่นั่งลงแม่แม่นั่งลง แม่นั่งลงแม่แม่นั่งลงแม่นั่งลงในหูแม่อยู่ไหน หูใส่หูเอาจับหูแม่จับหูเอ้ยนั่นล่ะ
ยิ้ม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 
นั่นแหละ นั่นไง
เจ้าของ
ทำเลยเอานอนเลย
เขาเอาลูกนอนหลายรอบแล้วดิ
เอา แม่มั่ง แม่หน่อย หูแม่หูแม่อยู่ไหน
สงสัยมันผิดฟัง <laughs> ตอนนี้เป็นการแข่งขันนะครับ
ผู้ใดสิรับก่อนเนาะ
โบแข็ง
ระหว่างลูกกับพ่อกับแม่นะครับ
โบแข็ง แล้วแต่
ดูท่าแล้วพ่อน่าจะหลับก่อนนะครับ
ไปแล้ว
เอาจับหูแม่เลยลูกจับหูแม่
แม่นเลย แม่นแล้วผู้อยู่น้ำพอไปตะลับก็อย่างนี้รับแต่ไปตะลับตะโดนบุญ
บ่แม่นหมายถึงพ่อหลับครับ
พอแล้วบอก เออไป
เอานี่แม่ก็จะหลับแล้วนะแม่ก็ไปไหนเดี๋ยวใส่ดีๆก่อนลูก
เอาไปสวยๆไปสวยๆไปโรงเรียน
เอาไปโรงเรียนไปโรงเรียนทำยังไงลูก
ไปสวย
ยาก ว้า ฝรั่ง
คู่หนึ่งแบบฝรั่ง
เอาใหม่ค่ะ
ไปโรงเรียนทำไงคะ
เอาแขนอยู่ไหนอะลูกแขนหายเอาใหม่เอาใหม่
สวัสดีก่อน
เอาไปโรงเรียนทำยังไงคะ สวัสดีค่ะเอาสวัสดีคุณยายย่าหรือยังย่าคุณแม่หรือยังลูกคุณแม่ด้วยคุณแม่สวัสดีค่ะ คุณพ่อ
ไปพ่อใหม่งามๆเลย
เฮ้ยเอานักเรียนคนนี้ไปไหน
ไหน ไปโรงเรียนทำไงลูกไปโรงเรียนทำไง
อ้าวกลับมาแล้วไม่ไปเรียนโดดเรียนแน่เลยนน นั่น
สวัสดีจ้ายังไงก่อน สวัสดีจ้ายังไง
กระเป๋าสีนี้สีอะไรลูกสีเหลือง
น้องเพชรเอากระเป๋า
อันนี้สีเหลืองลูก โน้ตสีแดง
นี่ไงต้องใส่อย่างนี้อ่ะดู
โอ้โหในกระเป๋ามีอะไรมั่ง
อ่ะอันนี้ ข้างเดียวอันนี้โอเค
มีสอ
นี่โอเค
ส
ได้แล้วโอ้ยสวยจังเลย
ีด้วย
หันหน้ามาหน่อยลูกบัดดีจ้าก่อนตอนนี้ จ้า
นี่ไงนี่ไงเอาไปยังไม่หมดหนู เป๋า
อะไร
นี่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 เห็นไหมนี่โอ้มีอะไรเยอะแยะเลยน้องเพชรดูนี่ น้องเพชรนี่ในกระเป๋า ในกระเป๋าก็มีเอาใส่ไว้ลูกใส่ไว้ เอาไม่เอาได้ไงอ๋อตรงจะเอานี้เหรอ ไปโรงเรียนเอากันนี้เหรอคะ เอาแค่นี้เหรอคะโอ้ยกระเป๋าน้อยโอ้ยโอ้ยแย่งคิงค่ะจะแย่งคิงตำรถพอดี
หนีบแขนบนนี้
นี่ไงของหนูลูกนี่ไงน้องพลอยอยู่นี่น้องเพชรอยู่นี่ น้องเพชรอยู่นี่นี่ไง
และนี่คือบรรยากาศความน่ารักช่วงเช้าช่วงเช้าพี่น้องเห็นบ่ท้ายๆคลิปนะครับบอสบอยซอแอนเพิ่นเอาลูก กินนมนะครับน้องพลอยน้องเพชรให้นอนพาลูกนอน <laughs> โอ้ยเป็นภาพที่หายากนี่พี่น้องเบิ่งหาเบิ่งยากเพราะว่าหยัง นะครับเพราะว่าต่างคนต่างทำงานนะครับเราสิมีเวลาจังซี่นี่โอ้ถือว่าหายากคักนี่ก็ถือว่า หาโอกาสแบบนี้นี่โดนๆเทื่อนึงที่สิได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับบรรยากาศความน่ารักเอาอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับและนี่คือบรรยากาศมาอัปเดตให้แฟนคลับได้เบิ่งได้ชมกัน